ปลื้มนะคะไม่เคยคิดว่าเราจะชวนคนบวชวันนี้เป็นการนึกถึงบุญไปด้วยนะคะในในในฐานะที่เกี่ยวกับพระธรรมยาตราเราก็คุยกันเรื่องพระธรรมยาตราของเราไปด้วยนะคะตั้งแต่เรามีขุนพลชวนบวชชลบุรีนะคะโหทุกอำเภอก็ไปชวนกันนะคะตอนนี้ก็ทบทวนบุญไปด้วยนะคะออกไปชวนกันสี่ทุ่มก็ยังไม่กลับมาเลยค่ะโอ้อยู่ทุดงนะคะนั่งรอพี่ๆนะคะสี่ทุ่มยังไม่กลับเนี่ยค่ะไม่รู้ว่าหัวใจจะยิ่งใหญ่ขนาดนั้นได้อย่างไรนะคะก็มีความรู้สึกว่าโหทุ่มเท ใจใจเนี่ยแบบว่าไม่สามารถที่จะเอาอะไรมาเปรียบเทียบได้ว่าใจยิ่งใหญ่ ไม่รู้ว่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนไม่สามารถที่จะกำหนดความยิ่งใหญ่ไปได้นะคะ ไปชวนกันมาเอาใบสมัครมาคีนะคะคีได้ตั้งสองร้อยกว่าใบสมัครหลวงพี่ขวัญชัยท่านก็คีใบสมัครนะคะท่านก็บอกว่าโยมพี่โอคะหลวงพี่โอครับหลวงพี่นะครับคีมาตั้งแต่พรรษาหนึ่งจนพรรษาสิบหลวงพี่ก็ยังคีใบสมัครอยู่เลยนะคะฉะนั้นใครที่จะรับบุญคีใบสมัครก็สามารถที่จะมาช่วยพระอาจารย์ธรรมชัยได้นะคะคีเสร็จแล้วยังไงคีเสร็จแล้วก็ไปรับมาไว้ที่ธุดงคสถานชลบุรีมาทำกิจวัตรกิจกรรมมีการฝึกความเป็นระเบียบไม่เชื่อไปไปดูในภาพลายต่างๆในห้องอัลบั้มนะคะ ลองไปเปิดดูสิปลื้มมากเลยการฝึกแถวฝึกระเบียบบางท่านธรรมทายาทบางท่านก็บอกเออโอว่า ผมไม่เข้าใจเลยว่าผมมาบวชหรือผมมาฝึกทหารเนี่ยทำไมเอาผมมาต้องเข้าแถวนะคะ